calflex แมวดีหรือเปล่า แมวแบบไหนที่ต้องกิน แมวสูงวัยหมายถึงแมวที่อายุเกิน 10 ปีขึ้นไป เมื่ออายุมากขึ้นมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคต่างๆ และมีประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายค่อยๆลดลง อย่างไรก็ตาม โรคที่พบได้ทั่วไปเหล่านี้สามารถบรรเทาด้วยการกิน CalFlex ตั้งแต่แมวเด็กถึงแมวโต และส่วนใหญ่แมวที่อายุมากขึ้น มักจะประสบปัญหาโรคข้อต่ออักเสบ อาการปวดข้อเหมือนกับคนเรานี่เอง เนื่องจากมีการเสื่อมของข้อต่อและกระดูกอ่อนเมื่อเวลาผ่านไป ซึ่งนำไปสู่การสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหว รวมถึงการทรงตัวไม่ได้ มีปัญหาการกระโดด หรือแม้แต่การเลียขนของตัวเอง เนื่องจากร่างกายของพวกเขาไม่ยืดหยุ่นอีกต่อไปแล้ว ปัญหาข้อต่อยังอาจหมายความว่าแมวไม่อยากเล่น หรือไม่อยากไปหาเมื่อเราเรียก เนื่องจากมีอาการเจ็บปวดเมื่อต้องเคลื่อนไหวนั่นเอง การดูแลข้อต่อของแมวสามารถทำด้วยการควบคุมอาหาร เช่น การรวมกรดไขมันโอเมก้า 3 ในอาหารเพื่อดูแลสุขภาพของข้อต่อ เช่นเดียวกับ CalFlex ที่ช่วยสนับสนุนสุขภาพกระดูกและข้อต่อของน้องแมว คุณยังสามารถดูแลแมวสูงอายุหรือแมวเด็กที่มีปัญหาในการเคลื่อนไหว โดยการทำทางลาดชัน ขึ้นไปสู่จุดที่พวกเขาชอบนั่งเล่น เปลี่ยนกระบะทรายเป็นแบบที่ด้านข้างตื้น เพื่อจะได้เดินเข้าออกได้สะดวก calflex แมว เหมาะกับแมวที่อายุมากขึ้น และน้ำหนักลดลงหรือไม่ โรคของแมวเป็นที่ระบบของร่างกาย ซึ่งมีสภาวะน้ำหนักลด คือโรคไตเรื้อรัง เบาหวาน ภาวะต่อมไทรอยด์ทำงานเกิน และโรคลำไส้อักเสบ แมวของคุณอาจน้ำหนักลด เนื่องจากความอยากอาหารลดลง ซึ่งอาจเกิดขึ้นจากสาเหตุดังนี้ ปัญหาเกี่ยวกับฟันทำให้ปวดเวลาเคี้ยวอาหาร ปัญหาการรับรู้ของกลิ่น รสชาติเสื่อมทำให้ความอยากอาหารลดลง ความผิดปกติของระบบประสาท สัตวแพทย์จะสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิธีที่ดีที่สุดในการดูแลแมวของคุณ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสาเหตุที่ทำให้น้ำหนักลด ถ้าแมวของคุณมีอาการดังกล่าว แนะนำให้หา Antinol สำหรับแมว มาลดปวดลดอักเสบบริเวณข้อ แนะนำให้กินควบคู่กับ CalFlex แมว เพื่อบำรุงระบบประสาทโดยรวม และเพิ่มน้ำไขข้อกระดูก ทำให้เขามีชีวิตยืนยาว กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติอีกครั้ง ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ